พ่อเพิ่นนะครับผม <laughs> มาขุดอันนี้ซอยครับ โอ้ยมันนี่ปลูก
หุ่นอันเรามาต่อถึงได้นั่นเนาะ
ปลูกบักม่วงพันธุ์ครับ อันกสิมี
แดนบ่ค่อย
บ่คุณเรียน
จะติดหลายเด้
โอ้นี่นี่แดนครับห้างอยู่นะพ่อเนาะห้าง
นี่ละอืมนี่ละ
นี่นะ
นี่แล้ว
ก็มาก็หัวเฮาก็หุ่นบ่
อืม ไปรักเรียนนะเนาะ
นึก ครับมื้อนี้พ่อเพิ่นมา ใส่ปลูกครับผมนี่ล่ะ มี เขียวมีเขียวเสวยมีฟ้าลั่นมีสามพันครับกับอัน หยังคือน้อง เขียวเสวยฟ้าลั่นกับอัน ขมิ้นหยัง
ให้อีตัวคิดแล้วเที่ยวมาเบิ่งก็มีต้นไม้
ว่าเขาว่าเอาสิมาอ้อมอยู่
เออ
งัวกินนี่
แต่คำเฮ็ดจังซี่งัวได้ในต้น
แม่นอยู่หรอครับ
เออ
นี่ที่ไหนได้ไปห้อยงัวตาห้อย
อันอะเราสิเฮ็ด
ตาห้อยงัวมันเนาะ
อันนั้นล้อล้อมเอาแล้ว
นี่ล้อมมาแล้วบ่ล้อมบ่ได้เด้
แม่นมันผักซี่บ่นอนแม่นบ่
นี่
บ่แม่น
ที่สิปลูกอยู่
บ่แม่นผักชีได้นั่น
ครับผม โอ้
ต้นอันสนหรือต้นหยังคือคือแท้
ครับ เอ้า อันนี้เฮ็ดข้าวบ่นี่ ว่านข้าวซั่นบ่นี่แม่นบ่พ่อ
เงินบ่ตักว่านเขาจักว่า
ใส่ละเม็ดเขา
โอ้บ่แม่นดอกครับ
หรือเขาไถไว้ซื่อๆบ่ บ่แม่นนะแล้วเขาเจ้าต้องหว่านหยังจักอย่างหนึ่งเว้ย
ครับ
มันเป็นหลุมหม้องน่ะเพราะว่าอันมันเลิก
อืมแม่นแม่นแม่นบัดบัดเวลา
มันเลยเอาฝนตกเลย
อันเวลากบก็กบเพราะอันนี้เนาะครับเนาะ
นี่แม่ว่าวันเสาร์แก้ไม้มามาเฮ็ดอยู่นี่ พอได้เช้า
ใส่อ๋ออันนี้มันคอยตัวใด ใส่ก็
เอาก็มันหลุมมันเป็นหลุมเด้หม้องนั้น
เบิ่งหลุมหม้องนี้ครับ
เขาจะเอามาใส่เอาบ่ได้มันอยู่
นี่แหละ โครงการว่าสิตลาดครับ โครงการว่าสิเฮ็ดตลาด <laughs> เฮ็ด
ถมบักถมบักได้ก็บ่เคยเป็นเด้แสดงว่าอัน
เฮ็ดตลาดคืออันอันอืม
รากต้นไม้ใหญ่เด้นี่แม่นบ่
เออบางทีล่ะ เออบางทีล่ะใหญ่แฮงมึงเนี่ย เอ้าคือเซาะเข้าไปเป็นรูไปจั่งซั้นวะ
ต้นไม้อันนั้นนะที่สิเป็นของอีน้องซะเนาะพอได้เลื่อยเฮ็ดเฮ็ดอัน
มึงทีล่ะมันก็ เหมือนขุดไปจั่งซั้นเนาะ คือเป็นจั่งซี้ออกมาวะมันเซาะแฮงเดะนี่
เซาะดินมันสิเซาะไปไสเด้อที่มันก็งงเนาะเราก็บ่เคยมีเนาะ
อืม
สิได้เฮ็ดดอกกำแพง
หึ
เฮ็ดกระต๊อบก่อนเฮ็ดกระต๊อบก่อนเฮ็ดกำแพง
ครับผม เฮ้ยเสื้อแดงนี่งัวสิบ่ไล่บ่
อันอันอัน อันอิหยังนะจอมปลวกเด้ป่ะ
ใส่ บ่เด็กน้อยมาเฮ็ดบ่
บ่ข้อยเบิ่งแล้วมันเป็นจอมปลวก จอมขี้
เด็กน้อยมาขี้ใส่เดะนี่
อืม ขี้
แต่เป็นเหม็นๆบ่
เออเหม็นขี้ควายนี่แหล้ว
อืมนี่ครับควาย นี่นะ โอ้วัวโอ้ยหลง ตาบ่ดี นี่แหละครับผม ต้นคูณนี่มาเบิ่งทีครับมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้มาเบิ่งหลายเดือนแล้วตั้งแต่โควิดนี่บ่ได้มา ไกลเลยใช้บ่องไหนมันหล่องน้อง โอ้นี่บ่ มันคือมีต้นไม้เนาะ <laughs> อืมนี่แหละครับ โอ้พ่อเพิ่น ปลูกหยังก็ขึ้นหมดเลยครับมื้อนี้ก็เลยเนี่ยพ่อเพิ่นมาปลูกครับผม นี่นะ อืม หาซื้อซื้อซื้อไม้ยูคามือพ่อ เฮ็ดไว้กระต๊อบไปหาหม้องพอได้มาอยู่เนาะ
อืม มุมก็ได้มุมมุมผีเราไกลเราผีเราเนาะ
เนาะ
ใช่บ่ส่วนเอาไว้ไกลเราไว้เนาะ
ครับผม ครับ
เอาไปเบิ่งของ
ดีมีแฮงพอได้มานั่งเล่น โอ้มีฮอดหน่วยบักนัดไม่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  <laughs> บักนัดคือตัวใหญ่เลย ครับผม อืม อืม โอ้ โอ้บ่ฮ้อนบ่พ่อ โอ้ปุ๋ยขี้ไก่ตัวนี้แบบดี นี่นะครับผม
สมขิงหัว
ขี้ง่วนบ่
หัวสมกับแกบดำ
ครับ อืมแจ่มเลยว่ะ
เอาพวกหนึ่งบ่
ครับ
ยันหัวบ่
ไปใช้อีกน้อง เจ้มาเบิ่ง โอ้
คือมันโลก
ท่าทางแท้เนาะ <laughs> ไปใช้ก่อนน้อง โอ้อ้อมพี่บ่
เอาพวกง่วงที่เรามาพวกผู้ปลูก
ส้มผู้พ่อได้เก็บกินนะ
ผู้ปลูกคุณบ่
นี่นะบักม่วงกันนี่เลย
พูดเอามาได้ยายควรน่ะม่วง
นี่นี่ครับต้นหนึ่ง
บ่ต้องปลูกแล้วปลูกข้างนอก แล้วต้องปลูกกูปลูกใส่
เอาปลูกใส่น้อง
มันมันปลูกงำแล้วก็ปลูก ปลูกม่วง ปลูกปลูกมุ่มก็ได้มัน
ต้องกันเอาไว้เป็นหลังบ้านค่ะ
แต่ก็บ่เหม็นเด้ขี้หมูเนาะแม่เนาะ
เอาไว้ซัก
เอาแถวเดียวเนาะเอา
ก็บ่เหม็นตัวละ
เอาไว้
เอาไว้ใส่
อันนี้ก็ไว้ดีแล้วแหละ
ของไปใส่น้อง
อันนี้แหละ
โอ้ให้พ่อเพิ่นไต่ขึ้นมาเนาะ
ใส่ขึ้นมาเพราะว่า คอยว่าว่างนั่นจะเป็นส่วนหลังบ้านอันนี้ก็คือ เป็นบ้านอันนี้บัดเทื่อ ข้างๆบ้านเอาเป็นนั่งเล่นบักม่วงมันเป็นบักม่วงต้นต่ำอะนะเป็นสวนข้างๆ
ข้างข้างหน้าก็ปลูกไว้นำจังคือต้นม่วงต้นบักยม
ต้นบักพร้าว
บ่มื้อนี้ที่ไว้เฮ็ดเถียงบ่จังไดเถียงเฮ็ดหมู่นี่บ่
โอ้ยลืม
เถียงเทียนหม่องเลยน้องเถียงหน่อย
แถวผีก็ได้ดิ
ม่อง
บ่แล้ว
ฮะ
เอางอนี่ถ้ามันไก่แล้วไงอยู่นี่สิมีขี้หมูบ่
บ่
เออ
อืม
บ่เอาพี่ซะเฮ้ย
มันเหม็นเพราะแบบเว้นๆน่ะนะโอ้ยมานั่งเล่นลมพัด บัดเทื่ออันต่อไฟต่อน้ำก็จังได้ใกล้กับน้ำกับใดอย่างหั้นนะไปว่าเด้
แม่นอยู่
เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเถียง
เฮ็ดใกล้ๆใดนะเวลาเฮาลอกเฮาหยังไว้
ขุดง่ายบ่พ่อ
ง่าย นี่ง่ายครับ
แนวดินดินดินเทลงเนาะ ครับผม
ถ่ายจังได๋เนาะบัดนี้ไม่ไม่เป็นมือกล้องนะ โอ๊ยกะเพราดิ
<laughs> โอ้ ครับผม สวนฮักเด้ออีสานบ้านเฮาครับผมนี่แหละ เออเนื้อที่ หนึ่งไร่ครับผมหนึ่งไร่นะครับผมหนึ่งไร่เลยล่ะหนึ่งไร่เต็มปั๊บเลยครับผมนี่แหละ ทรงนี่แหละหนึ่งไร่นะครับ อืม
นอนอยู่ห้องคุณยายแดงแล้วเฮ็ดใหม่
มันนอนผู้เดียวซะบ่
บ่แล้วนะน้องก็บ่
ไม่ต้นมะม่วง
นี่ครับ
ดินอ่อนอยู่ใครอยู่เนาะ
ยังเข้าส่วนบ่
ครับเหลือสองต้น
ไม่พอดีสินะ
โอ้อันแต่สิปลูกเลี้ยงกันโหลดบ่น้อง
แม่นปลูกมากเพราะว่าอันนี้เป็น
อืม
แบบสวนข้างบ้านน่ะนะ
อืมมือเอ้า
บ่เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้น
อยู่ก็มีแต่ให้พ่อกับแม่นี่แหล้วมามามาเบิ่งให้ <laughs> เฮ็ดบ้าน เที่ยวไปเที่ยวมาจังสิบ่ได้อยู่
ผูหน่อยเนาะ
เออ โอ้สมผู้ ครับ
ระวังหยังเก็บผักติ้วไว้ไว้กินกัน จักแม่นบ่แม่น
แม่นอยู่บ่แม่
เรียกว่าตอนนั้นก็ว่า
แม่นบ่ผักติ้วกินบ่เด้อ
มันสิบัวเด้
โอ้ผักติ้วผักติ้วอยู่ผักติ้วอยู่แม่นั่นนี่
ใบเกี้ยงปานมันก็แม่นเนาะ
ครับเป็นไงแม่สมบ่
แม่นอยู่ดอกผักติ้วกินนั่นล่ะคิดว่า
โอ้นี่แม่เพิ่นเก็บผักติ้วครับผม
<laughs> แม่นบ่
มันก็พออยู่อยู่นะครับเนาะอันหนีจากความอัน แออัดเนาะว่า
เออ
มาอยู่ก็เป็นอีกฟีลหนึ่งนะอยากเข้าในเมืองก็ไป นอนอยู่เพียง
เนาะ
สลับไปอยู่หม้องไว้ นี่แต่ว่าผมมักแนวไหนนั่นอิหยังเนาะบาดนั้น
เวลา เวลามาเล่นกับหมู่เฮาก็ขี่รถเข้าเมือเนาะ
แม่นบ่แม่ ครับ
โอ้ยได้เลยนะหมู่มัก
เว
สไตล์
เอาเวลาหมู่อยากออกมาหาเฮาก็
หาคนเสียงดัง
มาบ่ได้ยากเลย
เก็บผักติ้วพร้อมครับผม
เกิดพวกมึงเฮ็ดแล้วกินเออบ่มีส้มก็เออต้มปลาก็มาเก็บเอาได้เลยนี่ ใส่ต้มปลาได้
อ๋อ
สมพักซิว
เขาเอิ้นผักติ้ว ต้มปูต้มปลาแกงเห็ด
เออเพิ่นเก็บผักติ้วครับผมนี่แหละ
บรรยากาศบ้านนอกเลยแหล้วมันก็จังซี่ละ
อืมบรรยากาศมันนอกเนาะครับเนาะ
<laughs> แน่ร้านคอยก็หัวบาดนะ เบิดละลูก
อืม อันนี้สิเป็นสวนครับสวนพ่อเพิ่นอีก ฝั่งหนึ่ง ส่วนสวนฮักเด้ออีสานบ้านเฮาก็นี่แหละครับผมมัน เป็นจังเป็นดินว่างเปล่าครับผมแต่ก่อนก็เป็นรกร้างมาแนวนี้แหละครับ พอดี มีคนมาเสนอขายให้ครับผมก็เลย ได้มีโอกาสได้ซื้อเอาอันอันนี้ผมซื้อในราคา ถึง
แหน่
ถึง
สูงๆแหน่เอาจะก็ได้
ครับ
ไป
ถึงแนะนำกับสี่ห้าแสน ห้าแสนครับผมนี่ซื้อมาในราคาห้าแสน นี่แหละได้เป็นที่นี่แหละ ครับผม มานี่
และละยางมัดผมปะ ปะตักสีไผ่ตักสีกัง ปะแม่ โพด
ห้าแสนถึงคูณถึงถึงคูณมากห้าแสนครับ อืม แต่เฉพาะที่นี่ซื้อมาแบบ ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่กับสี่แสนหาเนาะ โอ้ย ผมมาถมถมเอาอีกกับถมอีกห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าแม่เกือบหกหมื่น ห้าแสนเศษเศษ
ไปปิดคลิป ปิดคลิปบ่
เหนื่อยเลยมาลุย กับพ่อเพิ่นครับ
เออลมที่ทางตาจ้ะ
มันหอนหันติ ถ้ามันหอนก็คือมันหอนเลย
ก็มีหม่องนี่แหละมันดีเอาหม่องนี้ละ
โอ้แล้วจิตตาเด้อ
อยากฟังเศร้าแห้ง
อย่าจิตตาโอ้ยอย่ามาบ่มาบ่มา
กลางแดดหลายมันร้อนนะถ้าไปทั้งส่วนก็ร้อน มันไม่เนี่ยบัก นี่ผู้จะคิดเอาฝุ่นมานำ
โอ้
ลืมไปละ
ถ้าปลูกซื่อๆมันก็ตาย เออพอได้คิดยังมีฝุ่นดีแล้วได้ในห้างมันบ่ตายเลย
พอเพิ่นเอาลง
เขาจะเอาถุงออกนำสบ
อืม บอกว่าสิหากมันสิขยายเนาะ
ปาดก้นมันบ่แม่นบ่
ได้มาหาต้นครับมื้อนี้ครับต้นชมพู่ต้นหนึ่งเป็นหกต้น นะ ทำการปลูก เพิ่นได้เพิ่นได้ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยขิงขิงงัวบ่พอ
อืมนี่
นี่แหละปุ๋ยขิงงัวนะครับนี่
อุ้ย
เนี่ย
อีหยังน่ะ
ไก่คักนี่นะโอ้ยสุดยอด
มันจะขุดมาคือซุ่มดีเนาะพ่อเนาะ
มันฝนตกเลย
นั่นเนาะ
นี่มันชุ่ม
ดินนั้นดำๆเลยนี่ซุ่มๆมึงจิล่ะ
อืม ใส่ร้ายบ่ได้เพิ่นเขาจะมาใส่ไม้ขวนใส่ไม้
ครับ
อีกต้นสุดท้ายน้องเอาใส่ใส่
นี่ค่ารถถอยรถบ่น้องไปถอยรถกันเบิ่ง
เขารถที่ไหน
ไม่ไม่ผีลูกแม่มึงสิถอยลูก
ไม่ไม่ออกมา โอ้ยวันใหม่ อ่านี่ครับผม โอ้เดี๋ยวพอเพิ่นมาปลูกให้
นี่เรามาพอดีวันบ่
เสียงรถ
ตัดมึงลูกวะ ที่แตกบอกว่าเนี่ย มันจะคล้องเราบ่แม่นอยู่
โอ้แม่นตัวละ
เออพอดีละเอามาเนาะ
เฮ็ดหยัง
มันฝากของเอาไว้ตัว เอาสนเนาะ
ครับ
ฝากยังไงล่ะ
เอานี่ก็ใบก็ตัวก็อันนี้ดิ
<laughs>
ได้ต้นมะพร้าวน้ำหอมชมพูฟังคุณ
ข่อยจะมาฝากเจ้าอีหยังข่อยก็บ่ได้อยู่แล้วสิวะ
มะพร้าวน้ำหอม
อืม
ถ้าเด็กมันเป็นคนละสัตว์
เอาว่างั้นเพิ่นพอเพิ่นคือกันนะแต่เพิ่นอยู่สวนนั่น
อ๋อ
<laughs> ครับผม เอาบักม่วงมาลงไว้
ต้นเตี้ยๆนึง
ครับต้นเตี้ยๆนะ
หน่อยมากเลยบ้านเนาะ
<laughs>
จะมาถอน
มาได้สี่อันอ้อมต้นมันอยู่มีเวลา
ครับมีเวลาจั่งสิมาอ้อมเอา
ถ้ามีเวลา
มาแล้วมาดึงต้นมันถอน
เออ
เออครับ โอ้เป็นไดพ่ออันอันเอาเนาะฮ้อนเอาอยู่บ่
เวียดขอก โอ้ยถอนตัว
ครับ
เวียดขอกนี่หรอ ว่า
ให้พ่อเพิ่น
ไอ้ แบบ ให้เจ้าบ่ ใช่ก่อน กูใครตายเจ้าบ่ บ่ของเขาเจ้าต่างหากเขาต้องคอยอยู่
<laughs>
พูดพูดพูดฝากทาง
โอ้
ฝากทางเด้เขาลอก
โอ้ฝากทางพุ่นบ่พ่อโอ
เออฝากทางตัวขอข้อหัว
มองดังอ่ะดังเขียวๆแม่นบ่
ครับครับ
แม่นแม่น
อืมโอ้อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคอกงัวบ่นอน
ขอหัวคือกันของพญาจารย์น้อง
ครับผม อืม
บ้านเดียวกันนี่ล่ะ
ครับครับผม
แต่ว่าไหนแล้ว
โอ้พ่อเพิ่นครับ ลองเอาเอามาปลูกไว้นะครับผม
ไม่ได้กินแล้ว
ครับ
บัก
<laughs>
ปลูกทิ้งไว้ก้อนก็สิเป็นหยังเนาะ
ม่วง บักม่วงสามฤดูบ่
โอ้ครับ
แม่นมะม่วงพันธุ์
บักม่วงอันฟ้าลั่นพันธุ์ฟ้าลั่นพันธุ์เขียวเสวยอิหยังนั่น
เอาสามเอาสามฤดูมาปลูกนำจังได๋
อ่า
ต้องสามฤดูเนาะ
ไว้
น้ำดอกไม้นะ
อืม
น้ำดอกไม้ครับเออแม่นน้ำดอกไม้อันหนึ่ง
ปลูกอ้อมเลยนะแม่นเนาะ
ครับผม
ปลูกอ้อม
ครับ
มา มันเป็นว่าให้ก็ได้รับผลดี
พอได้
ทุเรียนเนี่ยเราเราทุเรียนนำทุเรียนเนี่ย
อืมโอ้ดินดีบ่พ่อเดี๋ยวนี้
ทุเรียนได้กินได้แถวนี่
โอ้อีหลีบ่ครับนี่
ว่านี่ในสวนไปเบิ่งที่นั่น
โอ้
โอ้ปลูกทุเรียนติ
ข้างในสวยเออข้างในสวยงามต้นน้ำมาเฮา
เฮ้ย เฮาเฮาคือบ่ซื้อทุเรียนมาลองปลูกเนี่ย
ทุเรียนเนาะ บาดลงไปเลยไปเรื่อยไปอีก
ก็
สองสามโลก็เป็นหน่วยแล้ว
ก็แม่นบ่ครับ แน่เฮ้ย
ตั้งแต่เท่าไรนี่
บอกกันอยู่ว่าจะเอาต้นมา
เว้ากันอยู่ว่าสิเอาก็เลยว่ามันสิคืออยู่บ่นั่น
เอาน้ำเอาเอาเอาน้ำ
เอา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 น้ำให้ตากินแหน่
บ่น้ำ
น้ำพด
โอ้น้ำหดบ่วะนี่น้องไป
ของพยาบาลเอก
บ่จ้ะ
ไปเกลือกันไปหนองไป
โอ้นี่ล่ะผมสิเอาทุเรียนมาปลูกแล้วครับบัดนี้สวนฮักเด้ออีสานมันนะโอ้ครับ
สวนนี่สวน ของพยาบาลเอก ในในบ้านใหญ่เนี่ย ที่เขาอยู่หันประมาณจักร้อยไร่
โอ้ลงทุเรียนมาติครับ
บ่ทุเรียนประมาณจัก
หนึ่งสาม สี่ต้นก็ได้
สามสิบสี่สิบไร่อยู่ดอก ดินเข้าหลายแห่ง
อืมแล้วเขาเจ้า
แต่แต่ปลายุค่านี่ก็ร้อยไร่
แต่ว่า
อื้อ
เลย
ต้นต้นต้นบักทุเรียนมันสิสูงได้แต่เดี๋ยวเนาะสูง
ครับ เออสูงจนถึงนะเนาะแต่ว่าต้องมีโซนโซนหนึ่งนะทิ้งไป
สูงสิไกลๆ
ที่เฮาบ่เอาใกล้เฮือนเฮา
ครับ
ว่าสูงปานใดน่าทุเรียนซุมื้อนี่มันบ่
ครับ
บ่
แบบทุเรียนแบบสมัยแบบ
ไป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 เปิด
ทุเรียนพันธุ์เนาะว่า
เปิดรถเนี่ยไปกด
เออทุเรียนพันธุ์
ง่ายซะ
กดรถเปิดแอร์เธอเธอเนี่ย
บ่สูง บ่สูงบ่สูง ทุเรียนทุเรียนอันรุ่น
เออกด
รุ่นรุ่นรุ่นธรรมดาจังสูงแฮงบ่
อย่าไปจับหยังเด้อเขาเปิดให้ก็ได้
แขกปลูกอยู่แถวใต้นี่
นั่ง
โอ้
ห้วย พวกปลายก็บ่ใหญ่นั่นยังยังต่ำอยู่นั่นไปดูใหญ่ยังต่ำนั่น
บ่ต้อง โอ้ย บอกมันอย่าไป
โอ้หุ่นยังต่ำอยู่เดียม
เออทุเรียนแบบ
สูงอีหลีอะเนาะ
แบบโบราณนั่น
ครับ
อ่าทุเรียนซุมื้อบ่สูง
ครับ
ทุเรียนพันธุ์เขาซุมื้อบ่สูง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวสิมาเบิ่ง
อัน
สามร้อยก็
พวกแขกอิสลามอยู่ใต้เนาะอยู่นครศรีนั่น
ครับผม
ยามมันทุเรียนสุกทุเรียนมันมันมันเอาอะไรแล้วมันสูงแห้งมันบ่มัน
ครับ เห็น
มันต้องมันไปนอนไปเฮ็ดทับนอนเฝ้ามันโรยมาจึงเอาไปขายเด้ทุเรียน้
โอ
มีคนเอากระสอบก็
โบราณน่ะ ทุเรียนโบราณ
โอ
เอ้อ
กระปานเนาะนู่นลงมา
อ่า
อืม
อ่า ทุเรียนทุเรียนโบราณน่ะว่ามันสูง
ตอนหอมมากอ่านคือมือนี้มันหนักหอมบ่หลาย
มีแต่แขกพวก
อืม
เป้าแล้วก็
อิสลามไปนอนเฝ้ากันอยู่ใต้เก็บถอยเก็บทุเรียนมัน
ครับ
เดี๋ยวเราเห็น
ก็ออกทีวีเนี่ยแต่พวกนักทุเรียนเอาเรียนไป
เก็บเสียง
อืมครับ
ปาดอยู่เทิงก็จับได้
ครับ
ค้อนใส่น้ำอย่างเทิงๆลงมาคือค้อนก็น้ำบาด มันก็ใหม่แล้วแล้วมา มาหามาหาใหม่ซอย
ถ้ามันมีเถียงเราก็โอบตั้งได้
นี่ก่อน
โอบโอบมาตั้งได้เขาโอบได้
โอ้ยสามปีสามปีโตกันเลย
แล้วสิไปเบิ่งไม้ <laughs> ไม้มันพอมีบ่เนาะ
เออไม่เป็นเศษนี่อยู่ข่อยเฮ็ดอยู่เอาไป
บ่นี่เฮ็ดเยี่ยม
อยู่เถียงนาน่ะแต่ว่าเราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะเออแก่มาเนาะ
เอามา เอามาตึก
แล้ว กลับ
ลืมพ่อบ่ได้ซื้อหลาย
เอามันพอ
รักไม่ก็ไทยนั่นบ่
ไม่ไผ่บ่ต้องซื้อแล้ว
ไทย
อันนี้นี่เฮ็ดขั้นโยก
หาหนุ่มหาหนุ่ม
มากระทะที่เก่าแล้วมันตายเนาะ
เออ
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 ผู้ใดเฮ็ดเป็นอันอันอัน
บ่มาโดนละมั้ง
ขั้นโยก
อยู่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 สวนพ่ออันอันเราไปเราจ้างเฮ็ดคันโยกไหมแบบ
น้ำบาดาล
เออ
พอเฮ็ดเป็น
เอา
แม่นบ่พ่อนี่นี่นี่จ้างพ่อมานี่ติน่ะ
เออก็ไปแล้วเราเห็น
แล้วว่าดานนี่บ่
เออเฮ็ดให้ก็ได้เนาะเออเออน้ำมาก็ได้หรอก
อันแม่บาโยกขึ้นให้น้ำมันขึ้นน่ะนะ
เออ
เออ
เออแบบน้ำขึ้นดีน่ะเนาะ
เออสะดวกใส่เนาะ
ก่อนใส่ก่อนไฟนั่นบ่
พอเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็
เออใส่
ก่อน
ดเป็นอยู่
ก่อนใส่
สามเฮาหาไฟได้อะนะ
เห็นเห็นเห็นอยู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดอันอยู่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 สวนนะพ่ออยู่นาล่ะ
อยู่ของพ่อของพ่อนะก็เฮ็ดกัน
ครับ โอ้ยก็
พ่อก็เฮ็ด
มือเดียวนั่นยวบยวบยวบน้ำไหลทางโอ้คือดีแท้จังว่า
มันเลิกมันขึ้นบ่ล่ะ
เขา
บ่เลือกดอกม่วนนั่น
เอาหัวเขา
โอ้ย
ว่าอันหกเจ็ด
ของเขาตัวน้อง
อยู่
เมตรที่
เขาเล็ก
อยู่ทงหน้าบักเลิกเลิกเนาะ
ครับ
ไอ้เหรอ
เทิง
เพราะว่าเฮ็ดเป็นอยู่
เออ
ทงหน้าใส่เครื่องจอเนาะ
พ่อยังอยู่บ้านนะ
หม้อไฟหม้อไฟคันบ่มีสนดก็บ่ได้ดอก
อดีตมีอยู่
อ๋อโฉนดมีมันได้ได้ได้มาแล้วครับโฉนด
บ่
โอ้ต้องต้องเอาโฉนดไปขอเขาแม่นบ่ครับอืมไปขอเขาเนาะ
พ่อใหญ่อยู่นี่บ่ได้ไปขอบ่ได้ว่า
ครับ โอ้ว่าโฉนดบ่มี
สนุกเราบ่มีอันนี้มันเป็นที่
เออบ่ทันมี
อ๋อสป
บ่เคยไปสนดได้มันปัญหา
นสสามบ่นี่
เอออัน
แถวนี้นสสามเนาะ
อันนี้มีเบิดแล้วสโนดก็มี
ปลูกสวนหอมน่ะมันเป็น
นสสามบ่บ่แถวนี้บ่มีโฉนดแต่ทำมาหากินบ่
โอ้ยอย่าว่าบ่รู้จักเขาเด้อจน
เนาะบ่รู้เนาะเนาะ
เพราะว่าไปอ่านเบิ่งอยู่
บ่ไปอ่านบ่มันเป็นนสสาม
ที่อันของ ปลูกต้นหอมนะ
โอ้
บ่พอแต่บ่เห็นมาหลายมื้อแล้วหมอนี่จักเป็นจังไดคือพ่อแม่สู้แฮง
โอ้ โอ้เพิ่นบ่สำบายเต็ม
เออผู้เฒ่าเฒ่าสู้
เราไปแล้วว่าจอได้ไหม
<laughs>
เออแม่น
แล้วอันนี้ล่ะดินไผตัวป้าเนี่ย
บ่มาทับ
ตัวไหนตัวบ้านนี่บ่
เออ
ใส่
ตัว
เจ้าของอยู่มันมันน้อยๆนี่
ว่าหน่อย บอกซื้อให้ยายขวัญแล้ว
เจ้าของเขาเออเขาซื้อไว้
โอ้ก็จะซื้อไว้คือกัน
โอ
ซื้อไว้ซื้อไว้โดนแล้ว
้ โอ
ซื้อไว้โดนนี่ประมาณสิยี่สิบปีแล้ว
้
โอ
มั้ง้ ตัวนี้โดนแล้วซื้อโอ้ยบ่พอ
ถ้าแม่นเขามาอยู่เขาสิแปดปีเนาะ
สองสามแสนดอก
เออตะกี้เนาะเนาะ
บ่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 สองแสนบ่เออ
พี่น้องคล้ายกันนี่บ่ครับ
คนอยู่มันน้อยหน่อยนะน้อยกว่าเก่านะ
เออ
น้อยหน่อยนะ
โอ้ซุมื้อจะแม่นเป็นราคาข้างนอกซุมื้อนี้
ซื้อต้นแห้งดินแปลงนี่ซื้อต้นแห้ง
ครับ
เจ้าของเจ้าของดินนี่ก็จนตายแล้วเดี๋ยว
โอ้ย
ตายแล้วไฟบนท่าน
โอ
ตายโดน้แล้ว
จนให้ลูกให้เต้าแล้วติ
เออ
อืมนี่ติพ่อ
ขายขายลูกหลานเขาเจ้านะ
อืม
สี่แสนนี่มาแสนเอ็ดแสนสองเท่านั้น
โอ้นี่ติครับนี่
สมัยสมัย
ดินสามสี่ห้าไร่เลย
สมัยตะกี้เนาะ
ที่มัน
เอ้ยสามสี่ห้าไร่พุ่นเด้อข้างในแม่นหมดติครับนี่
เออผู้พ่อใน ผู้พ่อแยกกันในผมบัดนั่นบัดน้ำตาเป็นม้วนก็ปูนแมงเขาเพิ่นเป็นเขาว่าหมอเห็นหยังเพิ่นบ่เถอะบ่เป็นหยังหมอเป็นนอกได้ส่วนหมอไปประเทศนอกได้
เฮ้ย โอ้มีเงินเนาะ
แต่ว่าเมียก็บ่เอาบาด
แน
บ่เอาเมียคนแก่แล้วได้
่ ครับผม
คนเดียวประมาณหกหกอะไรหกสิบอะไรคนบ่
อืม
แต่ว่าบ่เอาเมีย เพราะยังเป็น
ครับ
แล้วก็เที่ยวมาห่างๆมาเบิ่งอยู่หรอก ลูกหลานเราก็เอากล้วยมาเละลามอยู่
อืม
ย่านย่านตายฟ้าดินอยู่ขั้นปานนั้น
<laughs> ครับ
มันจะลูกหลานเรียนเลย
ยินแตะข่าวว่าแม่นบ่ใหญ่นี่ฟังได้ข้อยสิถามนี่
อืม อืมเออ
นพดลดวงพรฮู้บ่
โหแล้วเนาะ
เขาว่าเราอันที่แปลงคูณแล้วอยู่วางอันหน้าวัดป่าตัวคนแม่หน่อยแม่นอีบ่
ก็แม่นเตรียม อืมโอ้ที่เราเราเรารวยเลยเนาะครับเนาะ
หวยรวยเด้อนะพอดลรวยเด้
รวยเลยตั้งแต่ที่กับเพชรพินทองเนาะอันนี้ก็เพชรพินทองนะพ่อ
เออ แต่ว่าตายอยู่กรุงเทพเลยตายเลย
ครับ
ตายเลย
มันไปพอตายเจ็บหมดละ
ตายแล้วเนาะ
เออ
อืม
ดินดินแปลงยาวอะไรไปแต่นา
ผมเห็น
ก็ว่าก็ว่าของลาวเลยติครับวื้อ
หน้าห้างดำบ่ของเราได้น่ะพวกนี้ล่ะนี่ล่ะเนี่ยก็สิวางสันพ่อหิบ
ครับ
พ่อหิบ ยินหัวจักดินนะรายการกับเราแล้วว่าเราโอนให้แม่หน่อยได้นี่
เอ้าไปง่าย
เออ
เอาเอาดินแปลงแม่หน่อยได้เอา
อยู่ข้างบ้านเราที่
โอ้
ดินแปลงนี่แปลงแม่หน่อยได้
ไง ผมไปง่ายก็มีไอ้เฮียบัวไอ้เอกสายอยู่ข้างบ้านเราที่
โอ้ อืม
บักสุเทพสีใสกูหันตัวน้อยๆ
โอ้
มันมันมันมีน้อยเลยแต่ข้าวก็ไปง่ายอยู่หัน
แล้วพอโดนตายแล้วเนาะ
นะสุเทพสีใสยังน้อยอยู่
ครับ
แล้วพอโดนนี่สิถึงแปดบ่ผมบ่ถึงเนาะเจ็ดกว่าเนาะ
หัว
ครับ
อืม
อืม เราเมื่อบอก
ไปถึงหกแล้วบ่เดี๋ยว
บ่เดียว
<laughs>
หาที่เบือนหื้อนี่ละ
บ่ห้าสิบปี
ผมว่าเขาบ้านได้
ครับ
แต่ว่ามันก็ส่งคือผู้เฒ่าแน่
แม่นบ่เรื่องถ้าผมสั่นนี่นะ
ครับ
บ่ถึงเฒ่าสมบ่
ส่งอยู่
เฒ่าต้องเป็นเบาหวานเนาะ
โอ้ โอ้พอเพิ่น
ห้าสิบปีเพิ่นถึงห้าสิบบ่นี่
บ่มัน
<laughs> นี่ครับผมปลูกเรียบร้อยแล้วครับผมนี่แหละ อืมนี่แหละ นี่ครับปลูกอันนี้ต้นชมพู่ต้นชมพู่เห็นบ่ครับนี่ ต้นม่วง จักพันธุ์หยังบ่ครับมันผสมกันอรรถอืมหลายพันธุ์หลายชนิดครับผมนี่ ประมาณไร่หนึ่งครับอยู่นี่ไร่หนึ่งนะครับผมสวนฮักเด้ออีสานบ้านเฮานี่ครับผมฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ <laughs> บ่มีหยังหรอกครับผมถ่ายเบิ่งบรรยากาศการดำเนินชีวิตนะครับผมว่าเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิขออำลาเพื่อนๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ขายอยู่พันหนึ่งขายตัวละพันตัวละพันหาเลย